ต่างฝ่ายต่างขมังเม่นครับ อันนี้ทีมพระเวสสันดรนะครับ ฝั่งทางนี้ทีมพระเวสสันดร เอาหนีไปแล้ว อันนี้ลูกพระเวสสันดร แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็สิประมาณนี้แหละครับ อยู่เทิงรถ แต่ละฉากแต่ละฉากนะครับ โอ้ยเนาะ จะแม่นหลี
นี่คือจังนั่น
ฮะ
คือจังหนีแม่มา
เออ หนีแม่มาเที่ยวจังซั่นกว่า <laughs> อีหลีแต่เด็กน้อยซุมเนี่ย
แม่หรือผัวบ่
<laughs> โอ้ย หา
รถยังก็เหม็นแท้ คือฮ้อน คือเอา คือเหม็น คือหยังแท้
เหม็นจังซี่ล่ะ
หนีโดนหัวเลยเขากับไอ้
เขามาก็ได้ยินเสียง ถือโทรศัพท์สองเครื่อง
เขาหลับแล้ว
มันก็เลยบอกฟังกันแน่นอน ยังเล่นกันได้ บ่ได้ยินว่าต่างกันดอกค่ะอาจารย์ หาลูกก็บ่ได้ยิน ป้า
มื้อนี้สิติดตามพระเอกนะครับ มื้อนี้สิติดตามชีวิตพระเอกมื้อนี้
ฮัลโหล
ถือสองเครื่องนะครับ อันนี้ถือสองเครื่อง เครื่องหนึ่งไลฟ์สด อีกเครื่องหนึ่งถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ
เอาไปเห็นจะได้เขาก็อยู่หม่องเก่าที่เจ้าของบอกเขาถ่ายอยู่นั่นล่ะ
ฮะ
เอาอีกเครื่อง
เอาอีก เอาอีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวปากคาบอ นี่ครับ มื้อนี้สอดแจ้งนะครับ มื้อนี้คันว่ามีเหตุการณ์หยังตีกันขึ้น
ก็ยังมีเหตุการณ์
บ่ไหวแม่นบ่
สถานการณ์ในโอ้
อ้ายสิบอกไปสร้างสถานการณ์
นอน บ่อยากนอน
แม่นบ่
จะไปตีกับคนไว้ไป
เดี๋ยวสิบอกกระเทยออกไปหยุมหัวกันอยู่หน้าเวที เดี๋ยวสิกระเทยไปหยุมหัวกันอยู่หน้าเวที สวัสดีครับ ไปตั้ง ไปแต่งตัวบึงกาฬนะครับ ฝากกำลังใจนะครับผมขอบคุณครับไลฟ์สดพระเวสสันดรให้เบิ่งแหน่ ห่วยห่วยห่วยมันคือเสียไปแต่
แม่นเฮาบ่นี่บ่
ว่าทีมงานเนาะเดี๋ยว
มึงมันไปเป็นผู้สาวเจ้าได้ดิแม่
เออออกมาทางนี้แหละออกมาทางนี้ออกมาทางนี้
ในโทรศัพท์
เอาเด้อไปไหน
บ่แม่นบ่แม่น เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
ออกไปพูดออกพูดออกไปพูดออกไปพูดออกไปพูด
จะของมาอย่างหยอกเข้าไปช่วยจะพร้อม
เออ
จะไปอยู่ทางนั้น
ว่า มาได้ไหนว่า
ผู้บ่าวหนูรอ
เรามาได้ไหนแต่เนี้ย เรามาได้ทางไหน
ไปอยู่บ่
คู่กันไปเรื่อยๆคือจังสวนสนุกกับหมอลำ
ทุบอย่างเดียวซ้ายอย่างเดียว แม่มาแล้วเอา
เจ้าของ
นี่ครับ
เจ้าของจำได้ว่าวันนี้เจ้าของว่าเขาไปเที่ยวนี่ เจ้าของจะว่าเขาไปเที่ยวไส
หลังเวทีก็จะประมาณนี้แหละครับมีแม่แม่
เจ้าของจะรอ
มีแม่แม่ก็มาขอถ่ายรูปพระเอกประมาณนี้แหละครับ
หยอกแง่ตกใจเบิดเอา
เราก็
ไล่เบิ่งผู้สาวแน่เนี่ยเบิ่งผู้สาวเนี่ย ผู้งามค่ะอีจอยมันนี่ดู น้ำปากเนี่ยปากโตดู
อันนี้โสดไหมครับผู้สาวโสดไหม
มาโลมาโล
โสดแล้วไหมวะ
เอาปากเนี่ยปากโตเอา
เออเออ
เอาเร็วๆหนูคืออย่างเอา
โอ้ย
น้องยีนนะครับ เนี่ยเต้นแถวไหนครับ
เป็นแม่บ้านหน้ากอง
เห็นวอหน่ะคือดาราเนี่ย
อ่า
ไปทุกวัน แล้วแต่น้อยมันก็บ่สวยแล้วหลังจาก แต่น้อยกับเปี้ยแล้ว
เออ สิเป้ต่อเตยละ
เป็นแดนเซอร์บ่เขาเป็นหมอลำบ่ โด
เอ
นาง
อ มีไลฟ์สดแสดงไหม ไลฟ์สดวันที่1นะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่1นะครับไลฟ์สดครั้งแรกของทีมงานคำผุนร่วมมิตรวันที่1นะครับมีไลฟ์สดให้เบิ่ง ทั้งไลฟ์สดทั้งถ่ายคลิปไปด้วยครับ <coughs> ช่วงจังหวะท่าที่ครับขึ้นทั้งเวทีครับพี่น้อง กสิประมาณนี้แหละครับ <coughs> เขากสินำไปเลยครับ โอ้ยยังไง
เล่นแข้งอยู่
แข่งยังอีก
ตอนนี้ล่ะมีเงินอยู่70,000หมดเด้อบอก
บอกแม่มึงปั่นสล็อต
บ่แม่นเล่นแข้งมีเงิน70,000
พวกสล็อตพวกสล็อต
มันใช่นะ
ตีลังกาลงอีสล็อต นี่ครับถ้ารอขึ้นฉากก็จะมา พ่อแม่ล้อขึ้นฉาก <coughs> ล้อขึ้นร้องเพลงก็จะประมาณนี้แหละครับแต่ละมือแต่ละเว้นครับ งาน โอ้ยอยู่ฝั่งหลัง ฟังที่นั่นก็ที่มาจากนักดนตรีนะครับผม
บารมี อันยิ่งใหญ่
ประมาณนี้แหละครับ
ทั่วแดนไกล สาธุชน ได้กล่าวขาน ทศชาติชาดกคือตำนาน เปรียบสายทานบารมี มุทิตา กันกุมา รานั้นยังได้เล่า เป็นเรื่องราวชูชกฉุดบุตรทั้งสอง
สู้ๆครับทุกคนสู้ๆครับ
ทั้งกันหา ชาลีน้ำตารอง ตามสนองพระบิดา มหาทาน สักกบันกันนี้ที่ได้กล่าว ทรงยกเอามัทรี สีสมร หานครางแก่ มะโค ไกลแรมรอง จำจากจร พัสดา มหา เวสสันดร
เบื้องหลังก็จะมีประมาณนี้นะครับ รอมานี่ครับ เขาสิกอติดพระเอกประมาณนี้นะครับผม มื้อนี้คนหลายเลยครับ อยู่มันจาครับ งานอยู่มันจาครับ คนบักหลายแล้วครับ คนหลายครับพี่น้อง